โอเคมา เป็นล่ามไปด้วยในทีเดียวกัน
อ่ะดิวถามเรื่องคดีที่เพิ่งจบไป
ที่จบ จบหมดแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่จบหมดแล้วก็จบในแบบที่เรา พอใจ happy โดยที่เราไม่ต้องไปศาลเลยสักครั้ง
เลย
สักครั้ง
เออ
ก็ค่อนข้าง happy
คือดิวค่อนข้างโล่งอกเหมือนกันเนาะที่มันจบสักที
เอาความเป็นจริงดิวค่อนข้างรู้อยู่แล้วว่าตอนจบจะต้องเป็นแบบไหนแล้วก็ ไม่ได้เรียกว่าโล่งอกหรอกเพราะว่า ดิวเชื่อว่าคนที่ จะพูดยังไงดีอะ คือดิวรู้อยู่แล้วว่าปลายทางมันจะเป็นยังไงและในระหว่างทางคนที่ suffer มันไม่ใช่เรา ดังนั้นอ่ะมันก็เป็นเรื่องของ karma ที่แบบว่าใครทำอะไรก็ต้องไปรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองต้องทำดังนั้นเราก็ลอยตัวเหนืออากาศอยู่แล้วเป็น feel นั้น
พี่ก็มั่นใจว่าต้องยังไงก็จะชนะอยู่แล้ว
อะไรนะคะ
พี่ดิวค่อนข้างมั่นใจที่จะต้องชนะคดีอยู่แล้ว
ถ้าไม่ชนะไม่ฟ้องแน่นอนใช่ไม่
กี่ปีได้คะที่ใช้เวลาในการ
ใช่ปะ
นานมากนานมาก
คือเอาจริงๆนะดิวไม่ได้นับเลยอ่ะแต่ดิวก็แต่ก็คือพอมันจบแล้วอ่ะมันก็เป็นโหมดที่แบบว่าโอเคก็ตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้างเห็นว่าดิวจะค่อนข้าง chill กับเคสนี้เพราะว่าดิวเชื่อว่าการที่คนทุกคนต้องไปศาลรายงานตัวหรือว่าต้องมานั่งพูดอะไรอย่างเงี้ยตลอดระยะเวลาเกือบ2 ปีอ่ะดิวว่ามันไม่ใช่เป็น mood ที่มัน happy อยู่แล้วดังนั้นก็คือใครทำอะไรก็ได้แบบนั้น
อย่างดิวเองพอใจกับการตัดสินของศาลในทั้งเรื่องของในแง่
แพง
ค่าตอบแทนค่าชดเชยอะไรอย่างเงี้ย
goal ของเราตอนแรกอะค่ะเราไม่ได้ทำเพื่อค่าตอบแทนอยู่แล้วแล้วต่อให้เราได้ค่าตอบแทนมาเราก็บริจาคหมดทุกบาททุกสตางค์ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นดังนั้นเราก็ อะไรก็ได้เราก็ happy อยู่แล้ว
แล้วตอนนี้เขาได้ชดใช้เงินที่ศาลสั่งให้ครบหรือยัง
ชดใช้แล้วค่ะ
แล้วดิวก็ได้เอาไปทำ
ใช่ค่ะก็ถ้าทุกคนจะเห็นตามเพจเราก็ทำบุญตลอดอยู่แล้วหรือว่านำทำนั่นทำนู่นทำนี่ก็ตามนั้นเลย
เรียกว่ามันก็เป็นพิสูจน์ให้หลายๆคนเห็นว่า ตลอดระยะเวลาที่เกิดเรื่องมาจนมาถึงตอนเนี้ยคือเราก็เป็นฝ่ายที่แบบ เหมือนโดนกระทำมาตลอด
คือเราโตขึ้นแล้วแหละพอเราโตขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ การที่ต้องมานั่งทำอะไรผ่านสื่อโซเชียลมันต้องค่อนข้างมีสตินิดนึงแล้วก็มันไม่ใช่ยุคเมื่อก่อนแล้วที่ว่าแบบอยากทำอะไรก็ทำเป็นเกรียนคีย์บอร์ดหรืออะไรสมัยนี้จริงๆแล้วมันมีมานานแล้วแล้วเราก็เรียกได้ว่าเป็น study case ให้กับใครที่โดนอะไรที่มันไม่แฟร์ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ออกมาสู้กลับใน way ของคนที่มีมันสมอง
อืม
แบบนั้นมากกว่า
อย่างในระหว่างนั้นได้มีโอกาสเจอกับบ๊อบไหมคะไม่ว่าจะที่ศาลหรือว่าในงานอื่นๆ
ไลฟ์สไตล์เราไม่ตรงกันอยู่แล้วค่ะเราเป็นคุณแม่ เราท่องเที่ยวต่างประเทศ
ก็คือไม่ได้ทางนั้นแล้ว
ใช่เราก็ดิวคิดว่าวงโคจรเราน่าจะ
หลุดแล้ว
ไม่ได้อยู่ร่วมกันหรือว่าจะมาเจอกัน ค่ะอยากเจอดิวก็ต้องมางานที่พารากอน
เออ <chuckles> แต่เห็นแฟนๆเขาเข้าไปคอมเมนต์เนาะว่าเฮ้ยเราก็ดีใจกับทางเราด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ย
จริงๆดิวว่าก็มีคนเชียร์เยอะเชียร์เยอะแล้วก็อยากรอดูผลของกรรมว่ามันจะทำหน้าที่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนแบบให้กำลังใจเรา แล้วก็พอมันมาวันนี้แล้วเราก็ไม่ได้โล่งไม่ได้รู้สึกอะไรก็เห็น มันเห็นน่ะเข้าใจปะมันไม่ต้องพูดเยอะอะเรื่องบางเรื่องมันแบบก็เห็นก็ตามนั้นที่เห็นอะไรอย่าง
เหมือนความเป็นแม่มันทำให้ดิวใจเย็นลงคือแบบปรับการใช้
ก็ด้วยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ความเป็นแม่หรอกดิวว่ามันคือเหมือนเราเห็นค่าในชีวิตของเราขึ้นแล้วเราก็เห็นค่าในเวลาของเราขึ้นน่ะว่าแบบว่า อะไรที่มันไม่ใช่หรือมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยเรามีอะไรต้องทำอีกเยอะที่มันมีค่ามากกว่านี้แล้วเกิดผลประโยชน์ แล้วเกิดผลดีต่อคนรอบข้างมากกว่านี้เข้าใจเปล่า
ดิวรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นไหมแบบถ้าเป็นเมื่อก่อนดิวอาจจะแลกไปเลยแบบ
อยากจะลุย เออ
ยอมแลกไปเลยแต่อันเนี้ยเราแบบ
ถ้ามันคุ้มแลกดิวแลกนะ แต่ถ้ามันไม่คุ้มอะ
เออ
ถ้ามันห่างเยอะอะ
เออ
ก็ไม่รู้จะแลกทำไม
เออ หลังจากนี้มันยังมีอะไรอีกไหมที่เราจะต้องแบบเกี่ยวกับศาลขึ้นลงขึ้นศาลเลยนะไม่มีแล้วเนาะ
ก็ เราไม่รู้เราไม่มีแต่เขาอะไม่รู้
เออไม่มีแล้ว เออ
ใช่
ก็
แล้วเคสอื่นๆก็ไม่มีเหมือนกัน
หมดแล้วใช่ไหม
ดิวไม่ค่อยโดนใครทำอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นะในใจจริงๆแล้วต่อให้แบบคนมาคอมเมนต์ใน IG ดิวก็ไม่ค่อยมีใครเมนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เพิ่งเจอคนแรกแล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้วเพราะว่าเราก็ได้โต้ตอบกลับแล้วคนก็เห็นแล้วไงว่าในเวของแม่ไม่ยอมเป็นยังไง
ถามถึงเรื่องไอดอลภาคพื้นทะเลกลับมา comeback
ค่ะ
ทะเลเดือดอีกรอบหนึ่ง
ใช่เราก็แบบว่าพอเราผอมลงแล้วเราก็
เอาเลย
สักนิดอะไรอย่างงี้ใช่แล้วก็ขอสักหน่อย
กลับมาทวงบัลลังก์
ก็ไม่ได้ถึงขนาดทวงบัลลังก์หรอกเราก็แบบว่าเรา ก็ชอบอะเออมันก็เป็นเราอะเนาะ
อะฮะพอใจกับรูปร่างล่าสุดยังคะตอนนี้เอง
ก็ไม่ได้พอใจแล้วก็ไม่ได้ไม่พอใจก็รูปร่างแบบไหนก็ไปในบริบทแบบนั้น
อะฮะ
รูปร่างอวบๆหน่อยก็แต่งตัวแบบเป็นคุณแม่ที่น่ารักส่งลูกเข้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> รูปร่างแบบสามารถใส่ชุดว่ายน้ำได้ก็ขอกลับไปเป็นเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะง่ายๆสบายๆแล้วค่ะ
ก็ไม่ได้ว่าถึงขั้นว่าจะต้องกลับไปเหมือนสมัยแบบว่ายังไม่มีน้องอะไรอย่างเงี้ย
เป็นตัวของตัวเองมาโดยตลอดแล้วก็เชื่อว่าสามีก็เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
สามีเอาแค่สามีรักก็พอ
ใช่ ก็ใช่แคร์สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนาะ
เคยถามเขาไหมว่าแบบเขาชอบเราแบบในเวประมาณรูปไหนอะไรเงี้ย
ไหน
เขารักเรา
<laughs> ยังไงเขาก็รักเรา
เขาไม่ได้ชอบเรานะเขารักเรา
โอเค อันนี้เดียวอันนี้มันเป็นเหตุผลที่แบบก็ยังไม่พร้อมที่จะมีคนที่สองไหมเพราะว่ากว่ามันจะลดมาได้อ่ะ
ไม่หรอกดิวว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเนาะแล้วเราก็อยากเต็มที่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ว่าจะเป็นไซรัสหรือว่าอะไรแล้วก็ในด้านการงานของเราด้วยจริงๆแล้วอะคุณเซฟอะดิวว่าเขาพร้อมแล้วแหละแต่เราอะเราก็ยังมีหลายๆอย่างที่เราอยากทำให้เต็มที่อยู่ดังนั้นก็ให้มันเป็นเรื่องของเวลาไปอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เขาบอกว่ามีสามแล้วก็ทีเดียวสองไปเลยปะ
ใช่
แฝด
ทีเดียวเลยทีเดียว
ทำไปเลย
ไม่ๆๆนางก็คือธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่
นั่นก็หมายว่ารอให้ธุรกิจอะไรทุกอย่างลงตัวก่อน
ใช่ค่ะใช่
รอบนี้จะอยู่เมืองไทยนานไหมคะ
ไปๆมาๆตลอดหรือว่าจะไปๆมาๆอยู่บ้างไม่อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
มีแผนไปดีเมื่อไหร่
ก็เอาจริงๆนะสมมติว่าอย่างปีเนี้ยที่นับอย่างเงี้ยอยู่ไทยไม่ถึง3เดือนเลยดิวก็ไปแล้วมันก็ไม่ได้ไปไต้หวันด้วยก็ไปที่อื่นด้วยไปเที่ยวด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยด้วยลูกเรายังเล็กแล้วเรายังมีเวลาใช้ กับเขาอยู่อะไรเงี้ยก็ไป
เรียกว่าถ้าไซรัสเข้าโรงเรียนก็อาจจะแบบอยู่กับที่มากขึ้นไหม เขาเรียนต่างประเทศอยู่แล้วใช่ไหมถ้าจะเรียน
ถ้าไซรัส เขาเรียนที่ไทยก่อนแค่สักพัก เนาะแล้วก็เราก็มี plan อะไรอีกไกลให้กับเขา แต่ดิวก็ไปๆมาๆนี่แหละค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ
ไปอินเสิร์ตแป๊บนึงนะคุณแม่
แยกมานะ